โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก 3 คู่แชมเปี้ยนลีกนัดที่ 5 ของแต่ละทีมครับเวลาตี 3หมดเลยนะครับแต่เริ่มที่โบโลญญาจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับลีลจากฝรั่งเศสโบโลญญามีแต้มเดียวจากการเสมอ 1 แพ้ 3 นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับโมนาโกมา 0-1 ในลีกก็บุกไปแพ้ลาซิโอมาเละ 0-3 นะครับมิเชล อาร์บิเชอร์ ลุยส์ เฟอร์กูสัน ดานเอนดอย 3 ตัวหลักยังเจ็บนี่เป็นปัญหาจริงๆนะครับด้านกลางจะเป็นเรโม ฟรอยเลอร์ แนวรุกริคาโด โอโซรินี เชสเปอร์ คาร์สัน กองหน้าเป็นซานติโอโก คาสโตรครับเจอกับลีลมี 7 แต้ม จากการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอยูเว่ 1-1 ในลีกก็เปิดบ้านชนะแรนมา 1-0 นะครับตัวหลักๆก็อันเดรคุมตรงกลางแนวรุกเรมี่กาเบลล่าเอรอนเชโกรว่ากองหน้าโจนาธานเดวิดหัวหอกทีมชาติแคนาดานะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเขามองโบโลญญาเป็นต่อเล็กน้อยแต่พี่เจตบอกเลยครับฟอร์มชั่วโมงนี้โบโลญญาชนะลิวยากครับตัวเจ็บเยอะด้วยวัดใจลิวซื้อ2มุมจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ คู่ต่อมาดินาโมซาเกร็บจากโครเอเชียจะเปิดบ้านเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะครับซาเกร็บมี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดรายการนี้บุกถล่มสโลวานบราติสลาวามา 4-1 ในลีกเนี่ยเปิดบ้านเสมอริเยก้ามา 0-0 นะครับบรูโน่เพชรโควิดกองหน้าตัวเก่งยังเจ็บตัวหลักๆก็มาโก้ปราก้ามาตินบาตูรีน่ากองหน้าซันโดคูโลโนวิชนัดที่แล้วยิง 2 ลูกนะครับเจอกับดอร์ทมุนด์มี 9 แต้มจากการชนะ 3 แพ้ 1 เกมล่าสุดรายการนี้เปิดบ้านเบียดสตวงกราดมา 1-0 นะครับในลีกก็เปิดบ้านถล่มไฟบวกมา 4-0 ครับตัวหลักๆที่ยังเจ็บก็คาริมอเดเยมี่ชิลูกูราซี่น่าจะยังไม่พร้อมนะครับแน่นอนตัวหลักก็ชลอตเตอร์เบกคุมเกมรับแนวรุกก็ยูเลียนบันมาเซลซาบิเซอร์เจมี่คิทเทนแม็กซิเลียนไมเยอร์นะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมดอร์ทมุนด์บุกมาเป็นต่อครับพี่เจตมองว่า 4 นัดซาเกร็บแพ้เกมเดียวเพราะว่ายังไม่ค่อยเจอของยากนะครับเกมแบบนี้มีโอกาสเสร็จดอร์ทมุนด์ครับวัดใจดอร์ทมุนด์จะบุกมาเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูนะครับปิดท้ายที่โมนาโกจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอเบนฟิก้าจากโปรตุเกสโมนาโกมี 10 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 1 เกมล่าสุดบุกชนะโบโลญญามา 1-0 นะครับในลีกก็เปิดบ้านเบียดชนะแบรดมา 3-2 ครับฟลอรินบาโลกุลกองหน้าตัวเก่งยังเจ็บตัวหลักก็เดนิสซากาเลียอเลสซานเดอร์โกโลวินทาคุมินินามิโนะบริวเอมโบโลนะครับเจอกับเบนฟิก้ามี 6 แต้มจากการชนะ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดเจองานยากนะครับบุกไปแพ้บาเยิร์นมา 0-1 ในลีกคืนฟอร์มครับเปิดบ้านถล่มปอร์โต้ 4-1 นะครับ มีตัวเก๋าอย่างนิโคลัสโอตาเมนดี้อังเคลดีมาเรียครับมีออคุนคอกชูกองหน้าเป็นวานเกลิสพาบลิดิสหัวหอกทีมชาติกรีซนะครับเจอกันล่าสุดรายการนี้ต้องย้อนไป 10 ปีก่อนครับปรากฏว่าเสมอ 0-0 บ้านโมนาโกเกมบ้านเบนฟิก้าเบนฟิก้าชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองโมนาโกเป็นต่อเล็กน้อยพี่เจนมองว่าไม่ง่ายนะครับสำหรับโมนาโกครับเบนฟิก้าก็มีเกมที่อันตรายครับหน้าออกเสมอครับซื้อ 2 มุมวัดใจเบนฟิก้าจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุป 3 คู่คลิปแรกชอบทีมเยือนหมดเลยครับลิวดอร์ทมุนด์และเบนฟิก้าขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย